ไปดู ไปดู ซ่อมหลังคาเสร็จหรือยัง แก้ว
ยังไงครับผม ยังไงป้าหน่อย
กระเบื้องบ่เอาสีเดียวกันกะ
ฮะ
กระเบื้องบ่เอาสีเดียวกันกะ
เนี่ย เพราะว่านี่มันเปลี่ยนสีแล้วนะ
อ๋อ เออ เออ เออ
หลังคามันหนีก็ว่าหรอ
ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนยัง เปลี่ยนแล้ว โอ้โหเนาะ
ที่บอกว่าจะเป็นตัดอันบุญนะเนาะ หลังคามันดิ่งแล้ว ฝนตก อิ่มไว้แล้ว ก้นจะถึงเมืองมันให้ก่อน
นี่ก็ ไม่ คือให้เอา เอาหัวเล็กละที่มาหรอก ให้เปิดฝาได้หรอก
ตัดอันก่อนไม่ได้ เพราะว่าน้ำหนักมันถ่วงนะเขาหรอก ให้มันดีมันปานใส่เขาล่ะ ผมเลยเอาเชือกมัด ตัดแล้วก็เผาเลย
เออ แล้วก็ตัดแล้วเหรอ ครับ เชือกมัดเนี่ย
เหลือหน่อยเดียวมันจะร้อนแล้ว มันมีแนวกิ่งไปปาดใส่มัน
แก้วเจองานใหญ่
นี่ไอ้เกี้ยวเลย ไอ้เกี้ยวเอาไปควางนะ
ไหน
เกี้ยวอะไรก่อน เอาเกี้ยว เดี๋ยวไปควางนี่นะ
เจองานใหญ่งานหลวง
แก้วครับผม ทางนั้นมันเป็นไก่ ขอตัดไม้ดู
แต่นั่นหมดแล้ว
เออ ให้หมด
ใช่ ทั้งหมดเลย
เพราะมีแต่มีอยู่เลย ตัดไปเลย ยอดเลย
น้อง น้อง กล้วยแก่ก็ตัดไปได้นั่นน่ะ
เออ กล้วยเอาก่อน
เออ ตัดไปเลย
นะ ปีแล้ว
เออ โอ้ย ฝนจะตกอีกแล้ว เออ ฝนจะตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว จะตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ฮะ โตบ่ฮ้องไอ้ชื่นมาโตยกะอันนะกะ
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาตัดต่อในเหมืองไงนะ
เออ
จะไปกินข้าวก่อน
เอา ยังบ่กินข้าวตอนกะ
เออ ฝนจะตก เข้าไว้ตอนหลังข้าวก่อนเนาะ
เออ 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 เอา เอา เอา
อุปกรณ์เอาไว้นี่
หลังคาเอามาจากไหนน่ะ ซื้อมาเท่าใดน่ะ
แผ่น 40 ซื้อมือสองมันบ้างนะ
เออ 40
ไม่เสร็จ
60 60 เดี๋ยวมื้อแลงค่อยมาเก็บ เก็บยังอันตัดต้นน้อยมันออกเนาะ
โอ้ ถ้าปล่อยลงตรงตัว หลายแผ่นก็ ถ้าผ่ออีซีมลิงอะบ่ได้ เออ ถ้าผ่อลำบุญนะ
มันลิงแฮงอะ
โอ้โห ถ้าเขามีดีกรรมนะ
เออ
ตกแล้วอะ พอจะแห้งเนี่ย มันทั้งโคนทั้งอย่างเนาะ โล่งทั้งโคนทั้งอย่าง
เสียงโทรศัพท์ไผนะ โทรศัพท์แก้ว
อ้ายเพิ่นกะ
เออ
นี่ป้าหน่อย ถ้าป้าหน่อยไม่อยากลงไปก็ดึงไม้มันขึ้นมาเลยนี่ ผมมาติดไว้แค่นี้ เห็นเด็กอะ
มา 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 ฝนจะตกแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้เลยแป้งเทา เสร็จงานนี้ ตาย ตาย
ตาย ตาย ไปกินข้าวก่อน
ดีนะ พอมีวิชาซ่อมหลังคา ไม่งั้นนี่ห้องสลาไอ้
ห้อง
เสียเงิน 500 อีกนะ
เออ หาแต่เรื่องไง ค้างต้นไม้น่ะ ค้างยังเป็นชีวิตจิตใจ ต้นมะพร้าวเนี่ย สักวันหนึ่งต้องโดนนะ น่ะ มะพร้าว
นี่ผมไม่ได้
เก้านั้นนะ ถ้าเขาเอารถมาจอดไว้หั่นนะ มันต้องสักวันหนึ่งอ่ะ มันจะงานใหญ่เลย
ต้องจ้างรถยก ผมว่านะ ให้เขายกไว้ข้างบนนะ แต่ข้างล่าง เดี๋ยว 5 โมงมาว่ากันสักหน่อย
เจ้า ไปพี่น้อง พี่น้อง ไปดูขี้งัว ขี้งัวสามกระสอบ โอ้ย ฟ้าฮ้อง ฟ้าร้องทางบ้านน้อง ขี้งัวเป๊ะกันเดี๋ยว ขี้งัวเป๊ะ เอารถมาลาก เชือก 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 กี่เส้นนะ เชือก เอามีดตัด เนาะ เอ้ย ตัดบ่ปุดแหละ มีแซม มีแซม พี่น้อง ฝนตก เก็บผ้าก่อนเด้อ ผ้าก็ไม่แห้ง เก็บ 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 ฟ้าฮ้องกะลึมกะลึม กะลึมกะลึมกะลึม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บใส่ตะกร้า อันนี้ยังบ่แห้ง เก็บใส่ตะกร้า เห็นบ่นี่ ต้นกล้วยเตด ต้นมะละกอพี่น้อง มะละกอ ได้ขี้งัวมาแล้ว เห็นไหม งามบ่พี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม นี่ก็เผาเมื่อเช้านี้ เผาก็ไม่ไหม้ เผาก็บ่ไหม้พี่น้องเอ้ย เห็นไหม ฝนก็มืดมา มะพร้าว สักวันหนึ่งจะโดนหลังคาแล้ว